จัดทรงหล่อรถบ้านแท้ๆ ใครตามหา Toyota Vios หนึ่งจุดห้า E ปี สองพันสิบสี่ สวยๆ คันนี้เปิดราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดพูดคุยราคากันได้ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์กันไปเลย เคสไหนยาก เคสไหนดันไม่ได้ ที่นี่การันตี ช่วยได้ช่วยเต็มที่ครับ ใครสนใจจะออกรถสักคันหนึ่ง คันนี้ตอบโจทย์ เป็นรถที่ปีใหม่ ไม่แท้ สวยลงตัวจัดทรงมาให้ด้วย ใครสนใจรีบเลย รถจอดอยู่บางบอนนะครับ เป็นร้านคุณภาพที่คัดรถมาให้เน้นๆแล้ว และเปิดราคาไม่แรงนะครับ เป็นราคาที่สามารถเอื้อมถึงได้อย่างง่ายดาย มาพูดคุยกันครับ ออกรถง่ายๆที่นี่ที่เดียว เจ๊เข้าใจดีครับเพื่อนๆ ไม่ต้องคิดมากครับที่นี่การันตีในเรื่องของบริการหลังการขาย รวมถึงประวัติรถทุกคันดีเยี่ยมจริงๆครับ ใครสนใจรีบเลย ต่างจังหวัดก็ออกได้ครับ บริการจัดส่งทั่วประเทศ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัด เอาที่ชอบเอาที่ใช่ คันนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆ สภาพสวยนางฟ้า ราคาสุดว้าวครับ ที่อื่นขายกันอยู่ สามแสน ต้นครับ เอาไปเลยครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โทรมาเลยครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ